สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหล้าอินดี้พี่น้อง อันเลื่อนไปเห็นในติ๊กต็อกเนาะพี่น้อง ในที่เป็นกระแสดราม่าในตอนนี้เนาะ ก็บ่เชิงว่าดราม่าดอกพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามีคู่รักชาวลาวสองคนเนาะพี่น้อง ผัวเมีย ออกมาอัดคลิปอ้อนวอนนายจ้าง เพราะว่านายจ้างนี่บ่ให้ขาย ก็คือที่ข้อยออกมาเว้านี่บ่แม่นว่าสิมาซ้ำเติมคนลาวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ที่ข้อยออกมาเว้านี่อยากเตือนเนาะ อยากเตือนสติคนลาวเฮาที่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง ก็ให้เคารพกฎหมายเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะ ให้มีสติแหน่จักหน่อย บ่แม่นว่าสิออกมาร้องขอจั่งซั้นจั่งซี้ แค่คนสองคนเนี่ย กฎหมายไทยก็คือสิบ่เปลี่ยนแปลงหยังให้ดอกพี่น้องเอ้ย ให้มีสติหลายๆ เนาะ บ่แม่นว่าสิมาซ้ำเติมกันเด้อพี่น้อง ก็เห็นใจนั่นละ เห็นใจแรงงานลาวเฮา คนลาวเฮาคือกันล่ะพี่น้องเนาะ คือหมู่เจ้านี่ก็เฮ็ดงานสองคนนี่ก็วันละ 300-400 นี่ก็พอ ข้อยว่าอยู่ได้แล้วล่ะพี่น้อง อยู่ได้แล้วเนาะ อันนี้คือมันอาชีพสงวนว่าซั่นซะ อาชีพสงวนเฉพาะคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคนลาวเฮานี่บ่สามารถเฮ็ดได้เนาะ ขายของออนไลน์ และอีกอย่างหนึ่งก็เฒ่าแก่เนาะพี่น้อง เฒ่าแก่เพิ่นก็บ่อยากเดือดร้อนนำเฮาจั่งซี้นะ แต่ว่ามีเรื่องมีราวกับกฎหมายไทยจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็ให้ใช้ความระมัดระวังเนาะพี่น้อง ขนาดข้อยเองข้อยก็ยังบ่กล้าเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ขายของออนไลน์อยู่ไทยนี่ เพราะว่ามันโดนมาหลายคนแล้วว่าซั่นซะ ก็ฝากเตือนสติแรงงานลาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นนี่ออกมาอัดคลิปเนาะพี่น้อง อ้อนวอนนายจ้างว่าขอความเห็นใจนะพี่น้อง ขอความเห็นใจว่าบ่ให้ นายจ้างนี่บ่ให้ขายของออนไลน์พี่น้อง สองผัวเมียเนาะ คนลาวเนาะ แรงงานลาวเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่แหละพี่น้อง ก็เห็นใจคือกันแหละพี่น้อง ก็จงเคารพตามกฎหมายเพิ่นน่ะ ให้มีสติหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ ฝากเตือนสติคนลาวนำกัน เคารพกฎหมายเพิ่นละพี่น้อง เพิ่นอันใดเพิ่นห้ามก็อย่าเฮ็ดซะ สิบ่ได้เดือดร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างทำมาหากินก็แบบสุจริตถูกกฎหมายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ทำมาหากินอยู่บ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มาซ้ำเติมนะพี่น้องเนาะ เห็นใจคือกันนั่นแหละ คนลาวคือกันเนาะ จักหน่อยนายจ้างสิเดือดร้อนไปนำเด้อพี่น้องเด้อ คันเจ้ายังเฮ็ดต่อไป ตำรวจเพิ่นดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วสิยุ่งนะพี่น้องเอ้ย คือติ๊กต็อกนี่ก็ คนลาวเฮานี่ก็เล่นหลายๆ พี่น้อง บางคนก็ประสบผลสำเร็จนำติ๊กต็อกเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากที่เขาค้าขายในไทยนี่ ข้อยเองว่าเขาน่าจะมีส่วนร่วมพี่น้อง น่าจะมีอันคนไทยเนาะ คนไทยร่วมมือแล้วเฮ็ดได้พี่น้อง ติ๊กต็อกนี่ อันนี้เฮาเฮ็ดตามลำพังนี่ยากแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถูกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเจอได้ก็อาจจะโดนเด้งได้พี่น้องเอ้ย เนาะ นั่นแหละ บางคนก็มีลูกมีผัวเป็นคนไทยจั่งซี้พี่น้อง ก็ใช้ชื่อผัวเฮ็ดได้พี่น้อง เฮ็ดได้ ที่หุ้นส่วนเป็นคนไทยนี่ทำได้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องชาวลาวเฮาที่ทำงานอยู่ไทยก็สู้ๆ เนาะ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณเด้อพี่น้องเนาะ เอาข่าวสารมาฝากพี่ฝากน้อง ไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวหล้าอินดี้เด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี สวัสดีครับ